ไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีๆครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA ครับให้ความรู้กับนักศึกษาอาชีวศึกษาระดับปวสครับในโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ดร.ปรีชาแก้วสุขนะครับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเปิดกิจกรรมให้ความรู้นักศึกษาอาชีวศึกษาระดับปวส โดยมีทีมวิทยากรครับจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชรมาอบรมบรรยายให้ความรู้แก่นักศึกษาครับพร้อมลงพื้นที่ปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียนบ้านลานหินและวัดบ่อสามแสนครับ ที่ผ่านมาโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA จะทำขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าของประชาชนโดยจัดอบรมให้ความรู้แก่นักศึกษาสาขาไฟฟ้าเพื่อสามารถนำความรู้ที่ได้รับนั้นออกไปปฏิบัติงานจริงร่วมกับพี่เลี้ยงที่เป็นทีมพนักงานช่างของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการเข้าตรวจสอบปรับปรุงอุปกรณ์ไฟฟ้าในชุมชนให้มีความปลอดภัยรวมถึงส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องประหยัดปลอดภัยและลดอุบัติภัยจากการใช้ไฟฟ้าครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ